กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube รถบ้านมือสองคาร์วินศรีนครินทร์จัดให้นะครับ วันนี้อยู่กับปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมเหมือนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการนะฮะวันนี้เติมเข้ามาใหม่ให้หนึ่งคันนะฮะสำหรับลูกค้าที่อยากเป็นสาย วี ไอ พี นั่งแล้วอยากรู้สึกว่าหรูหรายิ่งใหญ่แต่ซื้อในราคาประหยัดวันนี้จัดให้คันหนึ่งฮะ Hyundai h หนึ่ง เกรดรุ่น Deluxe นะฮะได้มาใหม่เป็นปี สองพันสิบเก้า ครับ รถไมล์แท้มือเดียว ไมล์แสนห้าเปิดกัน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ป้ายแดงขายล้านหกเรื่องของเขาเลย วันนี้เปิดกัน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครไม่อยากใช้ดาวน์นะฮะก็ผ่อนกันเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ และตัวรถจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ คันนี้มาใหม่เดิมโรงงานเลยนะฮะ อันนี้เริ่มจากไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นเลนส์สีนอนให้ด้วย กระจังหน้าเป็นสีเงาโครเมียมนะฮะ ขี้กากไม่กินลายนี่ไม่มีเลยนะฮะ ร่องทุกอย่างชิดๆเท่ากันหมดเลยนะ อ่า ร่องชิดด้วยสีไม่ได้ทำมา ยางยางปีใหม่ครับ รถปี สิบเก้า แต่ว่ารัดยางปี สองพันยี่สิบสอง มาให้นะฮะ อันนี้มาใหม่ๆเลยนะฮะ แล้วก็ประตูเป็นแบบสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งให้ด้วยนะฮะ อ่ะ ตัวนี้เป็นตัว standard ของเขาเลยนะ ก็เป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะฮะ นั่งได้ทั้งหมดอยู่ที่ สิบเอ็ด คนนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเรียกว่าตัวภายในนี่เบาะสวยๆนะครับ ไม่ขาดไม่ปริไม่เลอะไม่อะไรพวกนี้เลยนะ เนี่ยใครตามหาอยู่จัดไปเลยครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อถึงล้านหกนะ วันนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจัดไปได้เลยครับ เรียกว่าคนตามหาเยอะซื้อในครอบครัวก็ได้นะฮะ ซื้อไปใช้ในราชการนี่ใครจะปิดงบมาจัดได้เลย หรือว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะฮะ บางทีกำไรเหลือเยอะใช่ไหมพี่ กำไรเหลือเยอะแน่นอนฮะ โดนก็ไปจ่ายเขาสิ้นปีก็ต้องสรุปงบไปเยอะด้วยฮะ อ่ะก็มาซื้ออย่างนี้ใช้สำนักงานก็ได้ครับ แปด ระดับเก้าแสนกว่าบาทเองนะพี่นะ นี่ครับวัสดุอ่าอุปกรณ์ใหม่ๆเลยนี่พวงมาลัยสวยๆเลยนี่ครับดูด้านในเลยครับพี่ตากล้องนี่หน้าจอ ดี วี ดี สวยๆเลยนี่มีกล้องเหมือน Bird Eye View ของ Mercedes-Benz แบบนี้นี่มีให้ด้วยฮะดูความคลีนความสะอาดของเบาะฮะหันหลังเห็นเบาะแถวหลังหน่อยนิดนึงนี่เป็นไงสิบเอ็ดคนไปเป็น the gang ไปเป็นแก๊งสเตอร์อย่างนี้ได้เลยนะขออนุญาตนะฮะขออนุญาตมาอันนี้อีกทีหนึ่งประตูสไลด์ไฟฟ้านี่อีกทีหนึ่งฮะสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งเรียกว่า feel นี่ก็เป็นแบบ วี ไอ พี เลยนะ มีแอร์ด้านหลังพวกนี้ให้ มีหน้าจอตรงนี้ให้นะฮะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ rate นี้ไม่ใช้เงินดาวน์ไม่ใช่คนค้ำนะฮะ เดี๋ยวดูด้านในเสร็จปุ๊บไปเหมือนเดิมเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับ ของผมเนี่ยป้าคุณหมีจะทำเป็น long take เลยนะพี่นะ จะไม่ได้ตัดเลยนะฮะใน YouTube ผมต้องการให้เห็นความ real ความดิบของเราจริงๆนะ แน่นอนครับ ซื้อรถมือสองคนกลัวเลย กลัวโดนย้อม กลัวโดนกอ กลัวโดน ไม่มีใครอยากได้ของไม่ดีหรอกประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ นี่ไม่ต้องเชื่อผมฮะ ฟ้องด้วยภาพ หรือใครอยากดูอยากขับจัดให้ฮะ อันนี้ฝากระโปรงเดิมไม่แกะไม่ทำสีนะ น็อตโครงสร้างฮะ โดนรถชนโดนแก้มโดนบึ้มแก้มมาแน่นอน รถแก้มต้องแกะแน่นอน รถโดนชนไฟหน้าโดนตีโดนเปลี่ยนมาแน่นอนน็อตไฟหน้าต้องแกะ อันนี้หัวเหลี่ยมเดิมนี่ครบไม่ได้นะพี่นะ พี่โอ๊ตครบไม่ได้ เหลี่ยมจัดพูดได้นะ ติดไมค์ไปแล้วอันนี้ เรียนเหลี่ยมจัดเลยเขาไม่ได้เลยอ่ะแบตเตอรี่เช็คให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะ นี่เลยรถตู้เนี่ยดูด้านหน้ารถหน้าสั้นอันนี้เดิมถ้าโดนหนักโดนจิ้มมาตรงนี้ต้องเปลี่ยนแน่นอนฮะดูตามประเก็นซีลเครื่องให้ผมหน่อยนิดนึงนะห้องเครื่องเดิมไม่เยิ้มไม่ซึมเสียงสายพานไม่มีดังเสียงวาล์วไม่ดังนะฮะมาลองดูลองขับกันได้นะคันนี้เอ้ยโอเคน่าใช้นะจากล้านหกนะครับก็เหลือกันเพียงแค่อ่าเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะฮะนี่โดยรวมห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะขออนุญาตปิดห้องเครื่องหน่อยนิดนึงใครซื้อกับคาวินนะฮะเดี๋ยวตอนนี้จัดให้เลยนะในเดือนสิบเอ็ดนี้นะใครจองมาเป็นแค่ หนึ่งพัน บาทเงินจองคืนให้วันรับรถนะเอาไปเลยคูปองค่าน้ำมัน ห้าพัน บาทพี่อยู่จังหวัดไหนบริการส่งรถฟรีไหมพี่โอ๊ต
ส่งรถฟรีครับ
อ่าส่งรถฟรีให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญด้วยนะจังหวัดไหนไปหมดจัดโอนดำเนินการไม่มีเก็บน้ำมันเครื่องไส้กรองเปลี่ยนให้จัดให้ครับใครชอบแบบนี้เบอร์โทรด้านล่างน้องทีมงานใส่ให้ตลอดแล้วถ้าชอบแบบนี้เป็นกำลังใจให้ปักคุณหมีกันหน่อยนะพี่นะคอมเมนต์ด้านล่างให้หน่อยว่าฮุนไดสวยมากนะฮะหรือไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็หนึ่งหัวใจหนึ่ง subscribe หนึ่งกระดิ่งให้ด้วยนะครับ